เอาครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ครับเราอยู่กันที่อาณาจักรของแฮปปี้การเกษตรครับพี่น้องครับพี่น้อง ซึ่งมือนี้พิเศษสุดนะครับเสียงดังบึนๆอยู่นี่ครับผมเนี่ย เป็นการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพนะครับอีกหนึ่งสายพันธุ์ของเรานะครับผม นี่ครับวิธีการเนาะ นี่คือเทเขานะครับเทเขาจากที่ลงไปครับผม นี่เป็นเครื่องจากประเทศญี่ปุ่นครับผมเนี่ย ไทเกอร์คาวาชิมะครับ เครื่องคัดแยกเมล็ดข้าวนะครับรุ่น เอส พี เอส หกร้อยครับพี่น้องครับพี่น้อง หลังจากคัดเสร็จแล้วครับพี่น้องครับนี่ อุ้ยคักบอล แดงองค์ตรงครับพี่น้องครับนี่เนาะ ครับสวัสดีครับพี่น้องพ้องไปที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผม แต่ละมือกันนะบอกเกตสาระความรู้ข่าวสารนะครับทางด้านการเฮ็ดนาครับ มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเหมือนเดิมเป็นประจำนะครับเพราะว่าที่นี่คือแฮปปี้การเกษตร แชนแนลครับพี่น้องครับเอาครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ครับเราอยู่กันที่อาณาจักรของแฮปปี้การเกษตรครับพี่น้องครับพี่น้อง ซึ่งมือนี้พิเศษสุดนะครับเสียงดังบึนๆอยู่นี่ครับผมเนี่ย เป็นการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพนะครับอีกหนึ่งสายพันธุ์ของเรานะครับผม หลังจากคลิปก่อนที่ผ่านมานะครับเขาได้บอกจานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ เกี่ยวข้าวนะครับของข้าวที่มีชื่อว่า เตี้ยหอมตราซิโต้นะครับหรือว่าน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับพี่น้อง ของคุณพ่อสนิทนะครับผมคุณพ่อผู้ใหญ่บ้าน บ้านหมากหยาอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเนาะหลังจากที่เขาทำการ เกี่ยวเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาเอามาตากเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้กู้มาใส่กระสอบไว้นะครับสำหรับวันนี้เขากะเอามาคัดครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้ครับเขาเอามาคัดนะครับในเครื่องที่มาตรฐานของเราครับผม เอาส่วนรายละเอียดต่างๆจะเป็นยังไงนะครับมาพบกับทีมงานของเราได้เลยครับผมเอาวันนี้พร้อมแล้วครับทีมงานเรานะครับผมสวัสดีครับผม คุณเอื้อยเจ้ยคุณเอื้อยน้อย แล้วก็คุณพ่อรักครับสวัสดีครับผม บรรยากาศนะครับนี่แหละครับดีมทีมของแฮปปี้การเกษตรของเราเนาะสำหรับวันนี้ครับผมเตี้ยหอมตราซิโต้ของเราครับในการคัดเนาะ เบื้องต้นนี่ครับผมนี่ นี่ครับพี่น้องครับนี่ อุ้ยนี่สำหรับ เตี้ยหอมตราซิโต้ของเราครับผมนี่แดงจึ้งครึ่งแดงองตรงอยู่ครับพี่น้องครับนี่ อุ้ยนี่ครับพอท่านนี่ครับเนาะตรงไหน ครับก่อนยังครับพี่น้องครับ หลังจากนั้นแล้วครับ นี่ ผลเป็นยังไงบ้าง นี่ครับวิธีการเนาะ นี่คือเทเขานะครับเทเขาจากนี่ลงไปครับผม นี่ ลงไปเนาะ เอาลงไปเป็นยังไงครับพี่น้องเพื่อพี่น้องว่าถ้าได้เห็นคลิปเนาะ ดูกระบวนการของการฮอนนี่ฮอน เพื่อสิเอาอหย่างออกเนี่ย นี่ครับผมนี่เอาเศษเฟี้ยงเศษฟางออกนะครับลักษณะสิเป็นอย่างที่นะครับ นี่เอาออกเบื้องต้นซะก่อน หลังจากนั้นไปไหนครับเนี่ย เท เข้าไปทั้งนี้ครับผมเข้าไปพี่อ้อมมาพี่ครับ นี่เป็นเครื่องจากประเทศญี่ปุ่นครับผมเนี่ย ไทเกอร์คาวาชิมะครับ เครื่องคัดแยกเมล็ดข้าวนะครับรุ่น เอส ที เอส หกร้อยครับพี่น้องครับเนาะ นี่ครับผมกระบวนการคัดแล้วเนาะเพราะถ้าเขาสู่กระบวนการคัดเราไปไหนมาจริงๆครับพี่น้องครับ เอาเบื้องต้นมาทั้งนี้มาทั้งนี้น้อยไป เอ่อส่วนที่เป็นแกบออกที่ พูดออกที่ ครับเอาประเดี๋ยวเขาเต็มเม็ดเขาต้องต้องออกใส่บะเนี่ย
โอ้จ้ะ
ออกดีครับพี่น้องครับนี่เอาครับพี่น้องครับเบิ้งคักๆไปจังๆครับเพื่อที่เดียว สำหรับเมล็ดข้าวของเราเตี้ยหอมตราซิโต้ครับพี่น้องครับ คุณใหญ่น้อยจะเอายกขึ้นมากระดาษ ปาดพี่น้องครับ โอ้ยแดงอมตรงเลยครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาลูกเอาบะนี่หลังจากคัดเสร็จแล้วครับพี่น้องครับนี่ อุ้ยคักบ่บัดนี่ แดงองตรงครับพี่น้องครับนี่เนาะ คักบ่บัดนี่คักบ่บัดนี่ เตี้ยหอมตราซิโต้ของเราครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่แปลงของคุณพ่อสนิทนะครับ นี่ครับผม หักวันยังเอาหลังจากนั้นเป็นไงบัดนี้เอ้ย ทำการชั่งครับพี่น้องครับนี่ เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
เลยจ้ะ ยี่สิบห้าจ้ะ
ยี่สิบห้ากิโลครับพี่น้องครับยี่สิบห้ากิโล นี่
วันพ่อ ไปพ่อ
เบิ้งพ่อครับพี่น้องครับนี่โอ้ย
เออ
นี่พ่อเหรอครับผมเรียบร้อย
ยี่สิบห้ากิโล
เอาเสร็จแล้วครับผมหนึ่งกระสอบยี่สิบห้ากิโลต่อไปเป็นไงครับบัดนี้
เย็บจ้าเย็บ
เย็บเย็บครับพี่น้องเย็บครับผม นี่ ขั้นตอนนี้เอ้ยเจ้ยก็ใช้เครื่องเย็บครับ ในการเย็บเนาะ อุ้ยคล่องครับปัญญังครับพี่น้องครับนี่เนาะ
อ่าเย็บแล้ว
เออตัวใจสีชมพูอองตอง
จ้า
หลังจากนั้นก็ถือว่า เป็นอันว่าเสร็จครับผมนี่
จ้า เฮ็ดจ้าเฮ็ด
เมล็ดพันธุ์ข้าว จากชุมชนของพวกเราครับพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับเตี้ยหอมตราซิโต้ของเราครับผมเอานี่ครับคือขั้นตอนวิธีการนะครับของการคัดเมล็ดนะครับผม ของเตี้ยหอมตราซิโต้ของเราครับผม เอาท้ายสุดคลิปสำหรับวันนี้ครับผมสำหรับท่านใดนะครับอยากอยากจะได้พันธุ์ข้าวสายพันธุ์นี่ครับน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับสามารถประสานมาได้ครับสามหมายเลขครับผมศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ครับ ศูนย์ เก้า สองครับ ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับแล้วก็ศูนย์ หก ห้าครับ ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า เก้านะครับผมทั้งสามหมายเลขนะครับอย่าลืมประสานกันเข้ามากันแล้วกันนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับแปลงของคุณพ่อสนิทเนาะมีบอกกี่กระสอบ ครับพี่น้องครับพี่น้องเอาครับสำหรับวันนี้ครับผมลุงขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงาน พร้อมลาผ้าจากพี่น้องปองไปไปเที่ยงเท่านี้ครับเพราะว่าสิลุยกันต่อครับพี่น้องครับพี่น้องเหลืออยู่บ่หน่อยด้วยทีเดียวนะครับนี่ นะครับของเขาเข้านะครับผมเอาครับสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมไปครับพี่น้องครับไปลุยกันครับ